คาถาบูชาองค์พญาครุฑ ใช้สวดเพื่อป้องกันภัย เสริมอำนาจ เมตตา ล้างอาถรรพ์ ทำมาหากินคล่อง ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าดังนี้ ครุปิจะกิตติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติอภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณ ปัจจโยโหนตุ